สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 การทำนายนี้เป็นดวงในภาพรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดในการอัปเดตดวงรายสัปดาห์นะคะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้องค์พระพิฆเนศมีสิ่งใดอยากบอกกับคุณบ้าง คนเกิดวันจันทร์ ใบแรกขึ้นไพ่ Perseverance ไพ่ใบนี้หมายถึง อย่ายอมแพ้ พระพิฆเนศกำลังเตือนให้คุณยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่ค่ะ แม้ว่าสิ่งต่างๆ จะดูช้า หรือยังไม่เห็นผลในตอนนี้ แต่ความพยายามของคุณกำลังนำพาความสำเร็จมาให้คุณในไม่ช้า ใบที่ 2 Embrace ไพ่ใบนี้สื่อถึงการยอมรับสถานการณ์ และผู้คนอย่างเข้าใจ พระพิฆเนศบอกว่าให้คุณเปิดใจรับสิ่งที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ ความเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่บทเรียนจากความผิดหวังค่ะ ใบที่ 3 Steadfastness ไพ่ใบนี้คือพลังแห่งความมั่นคงของจิตใจและแรงศรัทธา พระพิฆเนศกำลังเตือนว่า เมื่อคุณเลือกเส้นทางไหนแล้ว จงยืนหยัดในเส้นทางนั้นด้วยความมั่นใจ อย่าให้ความคิดเห็นของคนอื่นมาทำให้คุณสับสน สรุปแล้ว สัปดาห์นี้คือช่วงเวลาแห่งการทดสอบความมั่นคงของจิตใจ คุณจะเจอสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทน และต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ และเปิดใจรับทุกสิ่งด้วยความเข้าใจและความเชื่อมั่น คุณจะเริ่มเห็นแสงสว่างแห่งความสำเร็จที่ปลายทางแน่นอนค่ะ คนเกิดวันอังคาร ใบแรกขึ้นไพ่ Capacity to Love ไพ่ใบนี้หมายถึงการเปิดหัวใจอีกครั้ง พระพิฆเนศกำลังบอกให้คุณมองเห็นคุณค่าของความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เพียงแค่ความรักต่อผู้อื่น แต่รวมถึงการรักตัวเองด้วยนะคะ ใบที่ 2 surrender ไพ่ใบนี้สื่อถึงการยอมปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ พระพิฆเนศต้องการให้คุณวางใจในเส้นทางของโชคชะตา และยอมให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามครรลองของมัน ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามควบคุมทุกอย่าง ยอมให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติค่ะ ใบที่ 3 healing ไพ่แห่งการฟื้นคืนพลังใจ พระพิฆเนศกำลังบอกว่าคุณอยู่ในช่วงของการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลทางใจ ความผิดหวังในอดีต หรือความเหนื่อยล้าทางจิตวิญญาณ การเยียวยาจะช่วยให้คุณพบความสงบภายใน และการเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ สรุปแล้ว สัปดาห์นี้คุณจะได้เจอเรื่องที่กระตุ้นอารมณ์ หรือความรู้สึกเก่าๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพื่อให้คุณเรียนรู้การยอมรับโดยไม่ยึดติด และการปล่อยวางเพื่อรักษาใจของตัวเองค่ะ แล้วพรของพระพิฆเนศจะเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณในอนาคตค่ะ คนเกิดวันพุธ ใบแรกขึ้นไพ่ Decision สัปดาห์นี้จะมีสถานการณ์สำคัญที่คุณต้องตัดสินใจ อาจจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือทิศทางชีวิตที่จะก้าวต่อไป พระพิฆเนศเตือนว่า อย่าหนีการเลือก เพราะการไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจแล้วค่ะ ให้คุณใช้สติและมีศรัทธาเป็นที่ตั้ง แล้วคำตอบที่แท้จริงจะเผยออกมาในไม่ช้า ใบที่ 2 Wholeness ไพ่ใบนี้หมายถึงการคืนสู่สมดุล พระพิฆเนศกำลังบอกให้คุณรวมพลังของหัวใจ เหตุผลและจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน เพื่อให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณมีความมั่นคงภายในก็ไม่ต้องรอให้ใครหรืออะไรมาเติมเต็มชีวิตของคุณค่ะ ใบที่ 3 Promise of the Future นี่คือไพ่แห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ พระพิฆเนศกำลังมอบพรแห่งความมั่นใจในอนาคตให้คุณ เส้นทางที่คุณกำลังเลือกในตอนนี้ จะนำพาไปสู่โอกาสที่ดี และการเติบโตในอนาคตค่ะ สรุปแล้วพระพิฆเนศกำลังบอกว่า สัปดาห์นี้จะมีเหตุการณ์ที่ผลักดันให้คุณต้องเลือก ท่านต้องการให้คุณมั่นใจในพลังภายในตัวเอง แล้วท่านจะเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และนำพาความสำเร็จมาสู่คุณในไม่ช้านี้ค่ะ คนเกิดวันพฤหัส ใบแรกขึ้นไพ่ Empowerment ไพ่ใบนี้คือสัญญาณของการได้รับพลังดีๆ คืนกลับมา หลังจากช่วงที่ผ่านมา คุณอาจจะรู้สึกหมดแรง หรือขาดความมั่นใจ คุณจะกลับมาควบคุมชีวิตด้วยความมั่นใจ จะทำให้คุณรับรู้ถึงความสามารถของตัวเองค่ะ ใบที่ 2 Promise of the Future ไพ่ใบนี้หมายถึงอนาคตที่สดใสกำลังรออยู่นะคะ ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่การก้าวไปของคุณกำลังพาไปสู่ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จในอนาคตแน่นอน ใบที่ 3 Courage พระพิฆเนศกำลังบอกให้คุณกล้าก้าวออกจาก comfort zone อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลขัดขวางหนทางของคุณ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่คือการก้าวไปข้างหน้าทั้งที่ยังกลัวอยู่ค่ะ สรุปแล้วสัปดาห์นี้จะมีเหตุการณ์ที่ผลักดันให้คุณ ต้องกล้าเลือก กล้าทำกล้าแสดงศักยภาพของตัวเอง พระพิฆเนศกำลังบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเชื่อในพลังของตัวเอง เพราะสิ่งดีๆกำลังจะมาถึงในไม่ช้า แล้วท่านจะเปิดทางให้เมื่อคุณมีความกล้าค่ะ คนเกิดวันศุกร์ใบแรกขึ้นไพ่ Understanding คุณจะเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือผู้คนในชีวิต สิ่งที่เคยสับสนจะเริ่มกระจ่างชัดมากขึ้น ไพ่ใบนี้คือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ และการมองเห็นด้วยหัวใจแทนการตัดสินด้วยอารมณ์ค่ะ ใบที่ 2 Empowerment หลังจากที่เข้าใจสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้น พระพิฆเนศจะมอบพลังให้คุณกล้าที่จะลุกขึ้น ตัดสินใจ ลงมือทำสิ่งที่เคยลังเล ไพ่ใบนี้สื่อถึงพลังแห่งความเชื่อมั่น การรับผิดชอบชีวิตด้วยพลังบวก และการไม่ยอมให้ความกลัวควบคุมจิตใจค่ะ ใบที่ 3 Fulfillment ไพ่ใบนี้คือสัญญาณของผลลัพธ์ที่งดงาม คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทาง ความพยายามที่ผ่านมาจะเริ่มเห็นผล ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ หรือความสงบภายในจิตใจค่ะ สรุปแล้วสัปดาห์นี้ คุณจะได้รับคำตอบบางอย่างที่เคยสงสัยมานาน หรือเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆ ต้องเกิดขึ้นแบบนั้น เมื่อคุณยอมรับและเข้าใจทุกอย่างแล้ว พระพิฆเนศจะเสริมพลังให้คุณลุกขึ้นอย่างมั่นใจ และประทานพรแห่งความสำเร็จให้เกิดขึ้นจริงในไม่ช้านี้ค่ะ คนเกิดวันเสาร์ใบแรกขึ้นไพ่ Divine Support พระพิฆเนศกำลังปกป้องและช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลังค่ะ คุณจะได้รับการคุ้มครอง ได้รับคำแนะนำจากจักรวาล หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเวลาที่ต้องการพอดีค่ะ จงเชื่อว่าพระองค์กำลังจัดการสิ่งต่างๆ ให้ลงตัวที่สุดเพื่อคุณค่ะ ใบที่ 2 Child Life Expression ไพ่ใบนี้คือการกลับมาเชื่อมต่อกับความสุขภายในใจ ให้คุณปล่อยใจให้เป็นอิสระเหมือนเด็ก ทำสิ่งที่ทำให้มีความสุข หัวเราะง่ายกับสิ่งรอบตัว รู้สึกรักได้โดยไม่ต้องกลัว ปลดปล่อยความกังวล และกลับมาสื่อสารจากหัวใจที่แท้จริง แล้วความจริงใจจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาค่ะ ใบที่ 3 Harmony พระพิฆเนศกำลังบอกว่า พลังรอบตัวคุณกำลังเข้าสู่ภาวะสมดุล ทั้งจิตใจ ความสัมพันธ์ และสภาพแวดล้อม สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกได้ถึงความราบรื่น หรือการกลับคืนมาของพลังบางอย่างในชีวิตค่ะ สรุปแล้วสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพักใจ และเชื่อมั่นในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณเปิดใจด้วยความจริงใจเหมือนเด็ก พระพิฆเนศจะนำพาความสงบ และความสมดุลกลับคืนมาสู่ชีวิตคุณค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ ใบแรกขึ้นไพ่ Spiritual Quest ไพ่ใบนี้สื่อถึงการตื่นรู้ภายใน การเชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์ และการเข้าใจบทเรียนของชีวิตในแง่มุมที่ลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ล้วนมีเหตุผลเพื่อพาคุณเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงมากขึ้นค่ะ ใบที่ 2 Wholeness พระพิฆเนศกำลังสื่อว่า คุณจะกลับมามีความชัดเจนภายในใจมากขึ้น มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และรู้ว่าคุณมีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้ว เมื่อเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะพบพลังแห่งความสงบภายในใจค่ะ ใบที่ 3 Courage ไพ่ใบนี้คือพลังแห่งการข้ามผ่านความกลัวค่ะ ถึงแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ชัดเจน แต่ความกล้าหาญจะเปิดประตูสู่ความก้าวหน้า ให้คุณยืนหยัดทำในสิ่งที่เชื่อ และไม่หนีจากสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง สรุปแล้วสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงเวลาของการค้นหาคำตอบในใจ คุณอาจจะต้องเลือกเส้นทางใหม่ ได้เห็นความจริงบางอย่าง ให้คุณลงมือทำด้วยหัวใจที่กล้าหาญและจัดการชีวิตให้สมดุล แล้วเส้นทางของคุณจะเริ่มชัดเจนขึ้น จักรวาลพร้อมจะสนับสนุนคุณ ให้คุณได้พบกับความสำเร็จค่ะ ทางช่องขออวยพรให้ทุกคนได้พบเจอแต่สิ่งดีๆในสัปดาห์นี้นะคะ